เฮ้ยเหมือนเขารู้อะครับดูดิ พูดปุ๊บวิ่งมาเลย เฮ้ยปักธง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPAGOLF FF นะครับ วันนี้พี่ก๊อฟจะพามาสุ่มชุดใหม่นะครับ เป็นชุดในตำนานนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าชุดมันสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ท่าทาง กับชุดนี้แบบโคตรเท่เลยครับ นี่เป็นไงล่ะครับ สีเหลือง ชุดทั้งหมดมี4สีนะครับ ก็คือสีเหลือง สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีแดงนะครับ
Okay.
แล้วก็ชุดนี้มันแยกได้6ชิ้นนะครับ มีหัว มีตา มีหน้ากากนะครับ แล้วก็เสื้อ แล้วก็กางเกง แล้วก็รองเท้านะครับ เป็นไงครับ โคตรเท่ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ของรางวัลก็มีตามนี้นะครับ ก็มีเป็นกล่องสุ่มปืน ชิ้นส่วนตัวละคร แล้วก็พวกตาล่าสังหารอะไรพวกนี้นะครับ บัตรไดมอนด์ แล้วก็มีท่าทางเป็นท่าทางเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีไม้เบสบอลนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาลองสุ่มกันเลยครับ 5 ครั้งแรก100เพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยครับว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
Okay.
5 ครั้ง100เพชรครั้งที่1นะครับ โอ้โห เอฟเฟกต์เปิดตัวอลังการมากครับ ไม่ออกนะครับ ปกติ 5 ครั้งแรกมันต้องออกแล้วนะครับ เป็นไปได้ไงเนี่ย หรือว่า GM เขาจะปรับใหม่แล้ว100เพชรครั้งที่2ครับ โหไม่ออกอีกครับเหมือนเดิม สงสัยจะเกลือแล้วงานเนี่ย100เพชรครั้งที่3ครับ ออกไหมเนาะ ออกไหม โอ้โหไม่ออกอีกเกินไปแล้วเกินไปละ100เพชรครั้งที่4ครับ ออกไหม นี้ได้มาแล้วครับ1ชิ้นนะครับ ได้ชิ้นส่วนมา1ชิ้นแล้วนะครับ500เพชรครับ ออกไหมโอ้หมด500เพชรเพิ่งได้มา1อันนะครับ600เพชรครับ นี่ออกแล้วครับ หมด600เพชรได้มา2ชิ้นแล้วนะครับ มาวะก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะเนี่ย700เพชรครับ ไม่ออกนะครับ800เพชรครับ ยาวไปครับยาวไป800เพชรครับนี่ออกแล้วครับ1ชิ้นนะครับ ตอนนี้พี่ก๊อฟได้มา3ชิ้นแล้วนะครับ เหลืออีกแค่2ชิ้นนะครับไอ้900เพชรครับ โอ้ไม่ออกนะครับ 1,000 เพชรครับออกไหม เฮ้ยโอ้โหเกินไปนิดเดียว จะหยุดให้ก็ไม่หยุด GM หวงของ 1,100 เพชรครับ เอาไม่ออก เดี๋ยวเรามาย่อยของกันนะครับยกของที่เราสุ่มมามันก็เยอะแล้วครับนี่เดี๋ยวเรามาย่อยของพวกนี้ก่อนเผื่อได้ไง ไปดูกันเลยออกไหมออกไหม ไม่ออกนะครับ เกลือจัด ประหลัดบอก ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปก่อน ครั้งหนึ่งไป ไม่ออกอีกโอ้โหไปอีก ไป โอ้ไม่ออกนะครับ เมื่อกี้สุ่มไปถึงเท่าไหร่แล้วครับทุกคน จำไม่ได้แล้ว1,200ใช่ปะนี่1,300ใช่ปะ 1,300 เพชรนะครับ ได้เป็นท่าทางกับบัตรไดมอนด์มา 1,400 เพชรครับทุกคน ยาวไปครับ 1,500 เพชรครับ มันต้องออกดีเฮ้ย 1,600 เพชรนะครับ เริ่มจะเกลือมาตอนท้ายนะครับ 1,700 เพชรครับทุกคน ดูดิว่ามันจะเกลือขนาดไหนนะครับ 1,800 เพชรครับ นี่ได้มาแล้วครับขาดแค่ชิ้นเดียวนะครับหมดไป 1,800 เพชรแล้วนะครับ ส่งบัตรเข้าห้องแต่งตัวไปก่อนนะครับ ย้ายของไป 1,800 เพชรแล้วนะครับตอนนี้ ไปอีก ย้ายของก่อนนะครับเพื่อแบบเราได้ไงเพราะว่าแบบกลัวมันล็อกประมาณแบบ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ 2,000 2,000 นิดๆเราต้องย่อยจำนวนการสุ่มไปก่อนนะครับ 1,900 เพชรครับ ออกไหมออกไหม ไม่ออกครับ 2,000 เพชรครับไป โหไม่ออกอีก 2,100 เพชรเอ้ากดผิดไปกด1ครั้งโอ้ยจบแล้ว ย่อยของก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาย่อยของกันนะงั้นนะ ต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย ย่อยไปอีกนะครับ ออกไหม เผื่อฟุกอะไรอย่างเงี้ย ได้บัตรสุ่มปืนมานะครับ โอเคครับ 1,000 เอ้ยไม่ใช่ 2,100 เพชร มา ต้องออกแล้ว นี่ออกเรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก๊อฟก็ได้ ชิ้นส่วนนะครับ มาครบ5ชิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาแลกชุดกันเลยนะครับ เป็นไงทุกคน เปิดตัวมา โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการอย่างหล่อครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสวมใส่กันเลยนะครับทุกคน นี่มีท่าทางติดมาด้วยนะครับ 2ท่าทางนะครับ รองเท้าทรงผมหน้ากากแล้วก็ตานะครับ เป็นไงล่ะครับทุกคน ตอนนี้พี่ก๊อฟก็ได้ชุดนี้มาเรียบร้อยนะครับ พี่ก๊อฟก็ใช้เพชรไปทั้งหมด 2,100 เพชรนะครับ ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ เรามาใส่ท่าทางกันก่อนนะครับทุกคน นี่จะเป็นท่าทางนี้นะครับ โคตรเท่สวมใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปแอคในโซนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแบบไปเต้นป่วนในโซนก่อนนะครับ มี2ท่าทางนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเอาน้องๆในแคนไปด้วยนะครับ เพราะว่าได้สุ่มชุดไว้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราต้องไป4คนนะครับ ถึงจะเท่ไง คนเดียวไม่เท่ครับ ต้อง4คน เอาละครับ ตอนนี้พี่ก๊อฟก็ได้น้องๆในแคนมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีน้องสาวใน CGG มา1คนนะครับ น้องสาวคนสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแอคในโซนกันเลยนะครับ ว่าจะเท่ขนาดไหน ไปดูในโซนกันเลยครับ
Nope.
เอาละครับ ตอนนี้พี่ก๊อฟก็ได้เข้ามาในโซนฟรีสไตล์เรียบร้อยนะครับ เห็นมีน้องๆบอกว่าเจอคนในแคนที่ตัวเอ็นเหมือนกันนะครับ ใส่ชุดใหม่ด้วย มาใส่ชุดในตำนานเหมือนเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาเต้นด้วยเลยนะครับ เฮ้ย มานี่ มานี่ น้องเต้นรอแล้วครับ ชุดใหม่ยังเฮออยู่ มาแล้วครับ นี่เขาใส่ชุดสีเหลืองมานะครับ มายืนเรียงหน้ากระดานแอคกับเรานะครับ โอเคพร้อมกันยัง เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเต้นก่อนนะครับ แล้วให้น้องๆเขาเต้นตามนะครับ อย่างจ้าบบอกเลย นี่ท่านี้นะครับ โคตรเท่ เดี๋ยวรอแบบมันมีแสงขึ้นนะครับ ครั้งที่2นี่เป็นไงล่ะ 5คนนะครับ เข้ามา4คนแล้วมาเจอ1นะครับ มันจะแบบเท่โคตรเท่ขึ้นไปอีกนะครับ เป็นไงล่ะ โอ้อย่างสวย โอ้มีคนเต้นด้วยครับ ยืนดูอึ้งไงดิ อึ้ง นี่กางปีกเป็น1ทีดิ กางปีกนะครับท่านี้ครับ โอ้โหแบบพลังแบบยังไงไม่รู้อะ แบบโคตรอลังการครับ แต่ละท่าในชุดนี้พี่ก๊อฟว่าเท่มากนะครับ นี่ UMP ไปทีครับ1ที ไงล่ะ โคตรตึง เอาอีกทีไหม นี่ โอ้โหยืนงงครับยืนอึ้งอยู่ เดี๋ยวเรามาแอคท่าปืนไปให้หมดเลยนะครับ หนึ่งยาวไปครับ เป็นไงล่ะครับโคตรเท่ นี่ลูกซองยาวครับ น้องปักธงมาแล้วครับหนึ่งทียิงอึ้งกว่าเดิมครับทีเนี้ย จากท่าใหม่ไม่พอปักธงไปอีก เอ๊ะมีกันทุกคนนะครับท่าปืน5คนนี่แบบมีครบทุกคนครับ AK ไป โอ้อย่างตึงโคตรเท่ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนห้องกันเลยนะครับ ดูห้องต่อไปกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่ก๊อฟก็ได้เข้ามาในห้องที่2เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวห้องนี้พี่ก๊อฟจะทำการต่อแถวนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อแถวแล้วเราเต้นพร้อมกันกับคนในโซนนะครับท่านั้นว่ามันจะ แบบโหเท่ขนาดไหนครับยิ่งแถวยาวยิ่งแบบ พี่ก๊อฟว่าแบบโคตรเท่ครับ
ว้าว
เดี๋ยวมีใครมาต่อแถวกับเราหรือเปล่า ต่อแถวหน่อยครับต่อแถวหน่อยครับ พี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเหมือนเขารู้ครับเหมือนเขาได้ยินเสียงพี่อ่ะ เฮ้ยหมดยังหมดแค่นี้หรอ ต่อแถวหน่อย เอาคนหนุ่มกล้ามทองก็คามุยนี่แล้วครับ อะไรน้องสาววิมีคนแบบแอคด้วยครับดูดิ เฮ้ยมาทำคลิปกับเราหน่อยดิ มาไหม เฮ้ยเหมือนเขารู้อะครับดูดิพูดปุ๊บวิ่งมาเลย เฮ้ยปักธงครับทุกคน นี่เป็นไงล่ะน้องเราปักสวนไปหนึ่งทีเอ้า คามุยหายเลยครับทุกคนเจอปักธงสวนไป โหอย่างนี้เขาเรียกว่าปักทีหลังแต่ดังกว่านะครับ โอ้มาปักธงแล้วเจอปักสวนแล้วออกเลยนะครับเอาละครับตอนนี้แถวเราก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟมากดท่าเต้นก่อนนะครับแล้วให้ทุกคนเต้นตามนะครับ นี่เป็นไงล่ะ โคตรเท่เราดูครั้งที่2นะครับแสงมันจะขึ้นนะ นี่เป็นไงล่ะโคตรอลังการ อย่างจ้าบอกเลย ไปอีกรอบครับนี่ยาวไปครับ น่าจะมีน้องๆในโซนที่อัดคลิปลง TikTok อยู่นะครับตอนนี้ นี่โคตรเท่ ไงล่ะครับอย่างจ้าบเพราะว่าต่อแถวนี่ถ้าแถวยาวกว่านี้พี่ก๊อฟว่าจะเท่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟเอาแบบ โอเคครับให้น้องๆเขามายืนแบบเป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะยืนตรงกลางแล้วก็เต้นท่าเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อน ยืน เป็น วงกลม โอเค มา ยืนเป็นวงกลมเลยครับ เดี๋ยวก๊อฟจะยืนตรงกลางนะครับ ยืนตรงกลางว่าพอเต้นขึ้นมาแล้วมันจะแบบเท่ขนาดไหนนะครับ
Okay.
ยืนกันเลย ยืนกันเลย วงกลมเลย โอเค ได้แล้ว มา เดี๋ยวเรามาไปกันเลยครับ 3 2 1 นี่เป็นไงล่ะครับ อย่างเท่ เอ็ดมา นี่เป็นไงล่ะ ตอนที่ไฟมันขึ้นมานะครับ ตอนที่แบบมีเอฟเฟกต์ท่าขึ้นมานี่ โอ้โห อย่างสวยอะครับ ดูดิ โห น้องสาวคนนั้นยืนดูครับ ขาตายเลยอะ โคตรเท่ บอกแล้ว นี่ เดี๋ยวเรามาแอคหน้ากระดานก่อนนะครับ สักท่าหนึ่ง อึ้งทั้งโซนนะครับ โคตรเท่ นี่น้องเราปักธงไปหนึ่งทีนะครับ มาทุกคน เดี๋ยวเรามาแอคท่านี้กัน เตะลูกบอลนะครับ นี่กางปีก เหมือนจะบินนะครับตอนเนี้ย เอาอีกทีนึง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้พี่ก๊อฟก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับ อยากให้พี่ก๊อฟทำคลิปแบบไหนก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ให้พี่ก๊อฟด้วยนะครับ ถึง 10,000 ซับเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ก๊อฟมาแจกรางวัลนะครับ สวัสดีครับ